วันนี้ไปร้านโหตั้งแต่โควิดมาเนี่ยจะไปวันแรกนะต้องบอกเลยพระเยอะมากแน่ๆวันนี้ไม่ได้มานานนะครับเดี๋ยวต้องเคลียร์งาน
18มาให้พี่ พี่ก็ให้น้อง
โอเคจบ
โถ
ก่อนจะไปรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นพันทิพย์แล้วนะครับขึ้นห้างแล้ววันนี้ไปร้านโหตั้งแต่โควิดมาเนี่ยจะไปวันแรกนะ ทีนี้วันนี้ได้เช่าอะไรบ้างนัดลูกค้าไว้หลายท่านนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างโอเคครับเดี๋ยวถึงพันทิพย์แล้วถ่ายให้ดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับวันนี้นะเจอกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับพันทิพย์ ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานนะครับถึงแล้วเปิดร้านวันแรกในรอบเดือนนะเพราะว่า ปิดไป ค่อนข้างหลายวันนะครับ มุมกล้องอาจจะมืดๆหน่อยนะพอดีผม ถ่ายเองนะครับถ่ายเองไปเดี๋ยววันนี้ไปดูบรรยากาศกันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็น่าจะพอมีคนนะ เดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับ ปึ๊บโอ้ผ่านจุดคัดกรองด้วยนี่มีคัดกรองด้วย
เตรียมปากกาพอดีเลย
โอเค36นะโอเคเดี๋ยวไปดูที่ร้านกันครับว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ ไม่ได้มานานเลย ครับถึงแล้ว เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะได้พระอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ต้องบอกเลยพระเยอะมากแน่ๆวันนี้ไม่ได้มานานนะครับเดี๋ยวต้องเคลียร์งาน โอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ นี้ ได้เหรียญเจ้าคุณนอแล้ว1เหรียญ นะครับ เจ้าคุณนอทองคำนะครับ ได้เหรียญเจ้าคุณนอทองคำนะครับเป็นเหรียญเจเลนะนี่สวยเชีย นะครับสวยเลยนะครับก็ได้เช่ากับสมาชิกมานะครับ พอดีเดี๋ยวได้ตะลองตลับเดี๋ยวไปใส่ตลับเลยนะครับ วันนี้ได้แล้ว1เหรียญนะครับได้แล้ว1เหรียญ นะครับ โอ้โหซื้อนี้ หลวงพ่ออิ่มหัวเขา ผมไม่เคยมาขายทิ้งแล้วครับแล้วเขาก็ให้ราคาเขาไปเขาไม่ขายวันนี้เขากลับมาขาย แกคงไปขายใครไม่ได้แหละนะครับ นี่ไปแล้วเมื่อกี้นี้เขามาขายไปแล้ว หลวงพ่ออิ่มมันหัวขาวครับเป็นกำไรข้อแขนนะ มันดีนะครับเก่าๆนะจริงๆแล้วผมซื้อทุกอย่างนะเนี่ยซื้อหมดละ ตัวทงตัวทัศน์เนี่ยซื้อหมดละเนี่ย พอโตนี่ก็ไปพุ่งไปซื้อมาเมื่อกี้ นี่พวกเอามาฝากนะครับ มากระทิงโอ้โหเนื้อ จัดจ้านจ้ะ นี่อันนี้ นี่ลูกอม อันนี้น่าจะเป็น ปู่ยิ้มนะเก่ามาก หนองบัวนะครับ เยอะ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 เดี๋ยวดูกันอีกมีอะไรนะครับ โอเคนะครับดูบรรยากาศ นี่อย่างนี้เขาเล่นกันนะเนี่ย
เอาเล่นไง
ดอกหนึ่งแพง
อ๋อดอกหนึ่งก็อยู่ที่มือขายน่าจะหมื่นกว่าบาท
อ๋อเฮ้ยโอ้โห
เป็นไง
อันนี้เหรอที่บอก
งั้นป่ะหยิบมาก็ปึกแล้วอ่ะหยิบมาก็แบบโอ้ยอะไรวันนี้อะไรเขา
นี่อะไรพ่อเนียม
โอ้นั่นพ่อปาน
อันนี้พ่อปานเหรอ
ครับ
นี่อะไรตะโนดเหรอ
อันนั้นพ่อทองสุขครับอันนั้นซื้อพี่บนมาวันก่อนเอง ดอกนี้สวย
นี่ตะโนดหรือเหนือวะเนี่ย
ไม่เป็นไร ดูเอาแล้วกันไม่ถูกใจก็ อันนั้นพ่อยอด
พ่อหยอด เนี่ย
อันนี้มันโคตรมันเลยแต่
อะไรอ่ะ
แกะเดี๋ยวพี่โทษทีแกะเลย เจ้าของได้มากับ ปิดตาพ่อแก้วอ่ะมันบอกมันก็บอกพ่อแก้วเราไม่รู้บ้านมาจากบ้านคน
โอ้โห โอ้โห
มันว่างั้นผมไม่รู้หรอกรู้แค่ว่ามันเก่าผมก็ซื้อมาว่ามันเก่า
เราจะเก่าจริงไหมเนี่ย สามอันนี่สามอันเท่าไหร่
ก็เนี่ย45อันนี้ผมกำไร 3,000 เอง18มาให้พี่ พี่ก็ให้น้องมันขยับกันแล้วมันต้องโดนแล้วอันนี้มันเนี้ยเยอะกว่าพี่
โอเคจบ
โทษแล้วใครเสือไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ได้
แสนหนึ่งใช่
ขอบคุณนะพี่
โอ้นี่ได้ตะกรุดครับ นี่คือตะกรุด นะครับคู่ชีวิตนะครับหลวงพ่อเรืองวัดบ้านดงนะครับ นี่เพชรสมรพ่อแก้ว เพชรสมรพ่อแก้วครับ อันนี้ตะกรุดหลวงพ่อปาน นะครับปานบางเฮียหรือว่าปานคลองด่านนะครับ อูดอกนี้ชัดเจนจริงๆ ชัดเจนมากนะครับแล้วก็นี่ หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอม คุณพ่อเฮงนะครับ และได้ชุดนี้ครับชุดนี้น่ารักมากนี่ ชุดนี้จี๊ดเลยนี่ นะครับ พี่ๆเรียกไปซื้อนะครับ นี่เหรียญทองคำนะครับพระสยามเทวาธิราชโอ้หายากปู่ทิมเสก นะครับ แม่จี๊ดจริงๆมีเหรียญทองคำ เหรียญเงินนี่เหรียญเงินนี่ ก็กลับแล้วครับวันนี้เดี๋ยวกลับแล้ว นะครับ ไป กลับแล้วหมดเวลา เดี๋ยวเจอที่สตูครับถึงแล้วถึงสตูแล้ววันนี้นะครับถึงสตูแล้วนะครับครับ เข้ามาสตูแล้วครับตอนนี้อยู่ที่สตูแล้ว ถึงแล้วโอเคครับ วันนี้ก็ไปพันทิพย์นะว่าได้หลายชิ้นนะนี่ได้ตะกรุดหลวงพ่อปาน ครับนี่ตะกรุดหลวงพ่อปานนะครับของด่านโอ้โหมันๆเลยดอกนี้ นะครับแล้วก็ได้ตะกรุดนี่หลวงพ่อเฮงบ้านขอม นี่หลวงพ่อเฮงตะกรุดปั๊มนะครับหลวงพ่อเฮงบ้านขอมนะครับ แล้วก็ได้นี่ได้นี้มาโอ้ผมเคยประมูลไป นี่ได้เหรียญ เรียกเหรียญนู่นเหรียญว่าเหรียญ พระสยามเทวาธิราชวัดป่ามาไฟนะครับอันนี้ปูทิมเสกนะนี่เนื้อทองคำนะครับได้มาพอดีเจ้าของเขาดูจากไลฟ์ผมนะครับแล้วเขาก็มาขายนะครับ ดูจากผมไลฟ์ไปแล้วเขามาขายทั้งชุดเลยนะ มีทองแดงด้วยมีเงินมีทองแดงทองคำแล้วก็พอดีเงินเนี่ยมี2เหรียญแต่ว่าพี่คนที่เขา มาเอามาให้เนี่ยเขาบอกว่าราคานี้พี่ขอเงินคืนสักเหรียญหนึ่งพี่จะไว้ใช้พี่แกเป็นอาหารนะครับแกก็เลยเอาไว้ใช้เหรียญหนึ่งผมก็ไม่เป็นไรพี่โอเคนั้นพี่เอาไปเหรียญหนึ่ง นะครับแล้วก็ได้ อันนี้ถูกใจนี่ อันนี้หลวงพ่อโตบางกะทิงโอ้ยนี่ รักปึ๊กปักเลยนะครับนี่รักจี๊ดเลยรักแดงแป๊ดเลยนะครับ โตบางกะทิงนะครับ นี่เป็นลูกอมนะครับ ลูกอมหลวงพ่อคงบางกะพร้อม มหากันนะครับหูตรงนี้มันหลุดไปนะครับ มันเป็นหูห้อยนะครับเขาทักเป็นหูห้อย โอ้มันมากนะครับ แล้วก็อันนี้ โสธรนะครับโสธร07นะครับ โสธร07นะครับตลับทองนะครับก็เช่าเขามานะครับเช่านะครับลูกค้ามานะครับก็น่ารักดี นะครับ แล้วก็ได้เหรียญย่อยๆนะครับปู่ทวดอันนี้ปู่ทวดศูนย์กว่าพวกนี้ศูนย์กว่านะครับ แล้วก็มีอะไรกันนี่ตะกรุดนะครับหลวงพ่อเรืองบ้านดง โอ้อันนี้ตะกรุดในตำนานนะตะกรุดในตำนานนะพ่อเรืองวัดบ้านดง นะครับพวกนี้เก่านะพวกนี้เก่า เก่าแบบโบราณเลยและอันนี้เด็ดเลยอันนี้ได้ทีเด็ดมาเนี่ย นี่คือพิสมรนะครับ ใบลานบางปืนเลยนี่ ใบลานบางปืนเลยนะครับนี่ โอ้โหนี่เห็นเลยนี่เดี๋ยวผมส่องให้ ส่องไปเห็นใบลานเลยนี่เห็นไหม เห็นใบลานเลยนี่เห็นไหม เห็นใบลานข้างในเลยนะ แล้วนี่ ลายจักรเลยนะลายจักรนาลายนะ ลายนิยมนะอ๋อลูกเล็กด้วย ก็วันนี้ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ วันนี้ที่อยู่พันทิพย์นะครับก็ เพื่อนๆสมาชิกก็เอามาหลายคนนะ เอามาขายให้หลายอย่างเลยนะครับก็ถือว่า แม่ไปวันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวได้อะไรเพิ่มอะไรก็จะมา ลงให้ดูนะก็จะพยายามถ่ายเวลาผมไปพันทิพย์ผมก็จะพยายามถ่าย นะครับก็ได้ซื้อได้ขายกันนะครับก็ถือว่าใครมีพระก็ส่งมาขายผมได้นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028